สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้านจะมาทำจะพาทำหมักไก่สำหรับนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นซอสหอยนางรม ไก่หนึ่งตัวประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ในนี้คือไก่หนึ่งตัวประมาณกิโลครึ่งเนาะ ใส่ซอสหอยนางรมสามช้อนค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อน เครื่องที่ใช้ก็จะมี ตะไคร้กระเทียม และก็ใบมะกรูดนะคะตำให้ละเอียดเนาะพริกไทยป่นเดี๋ยวเราค่อยใส่อีกทีพริกไทยนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่แล้วแต่คนชอบเนาะบางทีเด็กๆทานด้วยก็อาจจะไม่ชอบความเผ็ดของพริกไทยไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ครัวหน้าบ้านก็จะใส่เนาะพริกไทยป่นค่ะ หรือจะพริกไทยเม็ดโขลกไปด้วยกันก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกทั้งหมดรวมกันค่ะโอ้หอมมาก หมักทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งเนาะนี่ค่ะ สูตรนี้สามารถหมักเป็นไก่ย่างด้วยก็ได้นะคะ เวลาเราเอาไปย่างก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เราใส่ไปเนาะของสมุนไพรนะคะ ที่เราใส่ไปเนาะสามารถหมักเป็นไก่ย่างด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะคลุกเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปนึ่งกันค่ะ ว้าว สุกแล้วจ้า ไก่นึ่งสมุนไพรของเราโรยผักขึ้นช่ายเนาะใบตังโอเนาะค่ะ หอมมาก น้ำจิ้มแซ่บๆ น่ากินมาก ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆ อืมวันนี้เรากินเมี่ยงไก่นึ่งนะคะแป๊ะซาไก่เนาะคำโตมาก อืมสวบเข้าไป อืมเป็นไงคะ <laughs> พูดไม่ได้เต็มปาก